สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรบ้างนะครับ มีวันอะไรบ้างนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปฏิทินให้ดูครับ วันนี้วันที่ 5 ครับ แล้วก็อีก 5 วันมันก็จะเป็นวันตรุษจีนนะครับ แล้วก็วันถัดไปจากวันที่ 10 มันก็จะเป็นวันตรุษจีนวันที่ 2 ครับ คือว่าวันตรุษจีนเดือนละ 3 วันครับ ก็คือว่าวันที่ 10 11 12 ครับ แล้วก็ 1 วันผ่านไปเป็นมะรืนนะครับ ก็เป็นวันวาเลนไทน์ครับ วันวาเลนไทน์ก็คือว่าวันแห่งความรักนะครับ แล้วก็วันที่ 24 ก็คือวันมาฆบูชานะครับ ก็คือว่าวันวาเลนไทน์ วันมาฆบูชา แล้วก็อันสุดท้ายก็คือวันจันทร์นะครับ วันหยุดชดเชยวันมาฆบูชาครับ โอเค จบไปแล้วครับ สำหรับใครชอบกดไลค์ แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ